โอ้ยแม่เจ้า ทำไมจะเยอะขนาดนี้ นู่นข้างหน้านั่นเอง มามาดูกัน ถ้าได้อ่อนๆแบบนี้นะครับเนี่ย เขาจะเป็นดอก ตุ้มๆสี สีออกเอ่อ ชมพูหน่อยๆนะครับ เนี่ย แบบนี้จะกินอร่อย มันจะอ่อนนะครับ แต่ถ้าแก่ขึ้นมาหน่อยแบบนี้มันก็กินได้แต่มันจะเหนียวเหนียวหน่อย บางคนเอาไปลาบครับสับสับสับมันสับหมูนี่แหละใส่เครื่องลาบ สวัสดีครับ อิชิตันบ้านทุ่งครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนเดินป่าครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างเนาะ เราก็ เดินดูไปเรื่อยๆครับเผื่อเจออะไรก็ได้ก็จะเอาไปกินนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เขาก็ บางส่วนนะครับเขาปิดป่านะครับเราจะมาทางที่เขาไม่ปิด เนี่ยอยู่ข้างไร่ข้าวโพดไร่อะไรเขาเนี่ยนะครับ เป็นภูเขาเล็กๆนะครับจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ห้ามหวงอะไรเป็นกฎหมายหรอกครับ เพียงแต่เขาขอร้องขอความร่วมมือนะครับ ว่าเออถ้าเราหาไปไม่มีการปิดเนี่ย มันจะไม่มีกินในปีต่อไปครับเขาไม่ได้ออกกฎหมายว่าต้องจับคุณเข้าคุกหรืออะไรประมาณนั้นมันไม่ใช่หรอกครับบางคนฟังแล้วตีความหมายไม่ถูก อย่างเช่นปลาก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ไปจับปลา แล้วเขาจะจับแต่อะไรแบบนั้นเขาขอความร่วมมือครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เขาขอมาก็เราต้องทำตามเขานะครับเพราะว่าบางครั้งไปติดปลาที่มันตัวเล็กเกินเอาไปมันก็สูญพันธุ์ยังไม่ได้โตเลย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะได้อะไรบ้างไป โอ้เราเจอน้ำตกครับทุกคน อุ้ยเรามาถึงน้ำตกแล้ว ฟังเสียงธรรมชาติสิครับ นี่ผมเจอแล้วครับเห็ดที่กินได้ นี่ครับเขาเรียกว่าเห็ดไผ่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับชัดๆนี่ครับ ดูนะครับเนี่ย เขาจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าถ้าพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านคือตีนของเขานะครับจะเหนียวเหนียวตรงนี้นะครับ คือเห็ดไผ่จะเหนียวมากกันเนี่ย ถ้ามือหักเนี่ยไม่ไม่ออกนะต้องใช้มีดตัดอย่างนี้ครับ ตัดชืบไปเลยเนี่ย ทำไมต้องตัดออกรู้หรือเปล่าครับ ผมไม่รู้นะ พูดเล่นนะครับ ที่ตัดออกหนึ่ง เห็นไหมครับ มันจะมีดินติดมันจะเปื้อน พอไปโดน ทับๆกันไปมันก็จะเปื้อนครับอย่างเงี้ย สอง ตรงนี้มันกินไม่ได้ครับมันแข็งเหนียว เราตัดเอาส่วนนี้นะครับ
Okay.
แล้วก็เขาบอกว่า มันจะอ่อนไปถึงบ้านมันก็อ่อนเหมือนเดิมครับเพราะว่าเราตัดตรงนี้ออก โอ้เราเจอแล้วครับทุกคน เห็ดทั้งนั้น นี่ ผมจะให้ดูนี่ครับนู่น มีแต่เห็ดนะครับสีขาวๆแล้วก็เห็ดนะครับ เขาจะขึ้นตามกอแบบนี้แหละ กอไผ่นะครับ ต้น กอไผ่ฉลก นะครับ เขาจะขึ้นอยู่อย่างนี้เลยมีเชื้อของเขา ถ้าได้อ่อนๆแบบนี้นะครับเนี่ย เขาจะเป็นดอก ตุ้มๆสี สีออกเอ่อ ชมพูหน่อยๆนะครับ เนี่ย แบบนี้จะกินอร่อย มันจะอ่อนนะครับ แต่ถ้าแก่ขึ้นมาหน่อยแบบนี้มันก็กินได้แต่มันจะเหนียวเหนียวหน่อย บางคนเอาไปลาบครับสับสับสับมันสับหมูนี่แหละใส่เครื่องลาบ ดูสิครับเนี่ยมีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะ
Wow.
เยอะมาก เอาเยอะไม่เยอะดูเอากันนะครับ ให้ภาพบรรยายกันแล้วกันว่าเยอะหรือไม่เยอะนะครับนู่นมองขึ้นไปด้านบนนู่น มีแต่เห็ดครับที่ขาวๆเนี่ย มาหาเห็ดก็เจอดงกระชายครับเนี่ยมีแต่ต้นกระชายนะครับทั้งนั้นเลยเนี่ย เยอะมาก ยังไม่เท่านั้นนะครับทุกคน เนี่ยเห็นไหมครับคืออะไร แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ โอ้ นู่น มันเป็นเห็ดโคนนะครับเนี่ย เห็ดโคนครับ เยอะมาก เนี่ย โอ้นู่นนู่นไปกระจุกกันนู่น
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ
มันยอดม้าก
ยฟุกฟุกครับวันนี้ฟุก โอ้โห เสร็จเราแน่ๆ โอ้ ต้นกระชายนะครับเนี่ย กระชายก็เอากระชาย ถ้าคนเคยหานะครับเขาก็จะรู้ว่าต้นไหนเป็นต้นกระชาย และวิธีสังเกตต่างๆผมก็ลงไว้ในคลิปให้ดูแล้วนะครับ ไม่พลาดครับขุดมาก็คือกระชายเลย หัวป้อมๆสั้นๆนี้นะครับกระชายป่า นี่นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นู่นใช่นี่ก็ใช่ อย่าเพิ่งเชื่อผมครับมาดูก่อน อย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่ผมพูด หรือว่าเอ๊ะโม้หรือเปล่า นี่กระชายนะครับนี่คือหัวกระชาย เดี๋ยวบอกว่าต้นนี้ใช่ใช่จริงหรือเปล่าดู มาดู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  นี่ไงครับกระชาย นี่แหละ เหยียบแล้วครับตากล้องเหยียบกระชายผมหมดเลย ดูสิครับท่านผู้ชม ปีไหนเยอะก็เยอะจริงๆครับปีไหนไม่มีก็ไม่มีเลย หายาก ดูสิครับเนี่ย จะเอากลับบ้านไหวหรือเปล่าเฮ้ยวันนี้ ไม่ได้โม้นะครับ เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มของเขาเลย เมื่อกี้ยังว่าน้อยนะครับ มาเจอตรงนี้ โอ้ยแม่เจ้า ทำไมจะเยอะขนาดนี้ นู่นข้างหน้านั่นอีก มามาดูกัน เดี๋ยวจะว่าอิชิตันหลอก นี่ครับกำลังขึ้นแบบ ตูมๆก็มีนะ นี่ เห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนหลวง เขาจะมีหมวกแหลมๆนะครับบนหัวเงี้ย เห็ดนะครับ ถ้าเราไม่เคยกินก็อย่าไปกินนะครับ แบบนี้คือพ่อแม่สอนมา พาหากินแบบนี้ เรารู้เราก็เอาไปกินได้ แล้วก็อย่าไปเอาตามไร่ตามนานะครับเพราะว่าทุกวันนี้ สารเคมีจากไร่นาเยอะ เห็ดจะเป็นตัวดูด สารพิษนะครับ อย่างดีเลยแหละ
Okay. Yeah.
ที่ออกข่าวกินเห็ดตายกันเยอะแยะนะครับ เป็นไงล่ะครับ มาอยู่ที่เดียวกันหมดแล้ว เห็ดโคนนะครับเราสามารถเก็บถนอมถนอมไว้กินได้เป็นปีนะครับเอาไปดองนะครับ เอาไปดองไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แต่เห็ดเอ่อเห็ดไผ่ ที่เหนียวเหนียวนะครับ เราก็เอาไปนึ่งครับนึ่งให้สุกใส่ถุง เอายางรัดไว้แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้เลยครับ นึ่งให้สุกก็แช่ช่องฟรีซเก็บไว้ได้เป็นปีครับ ก่อนจะมากินแล้วก็ เอามาแช่น้ำละลายน้ำแข็งเอาก่อนก็เปิดปากถุง แล้วก็มาแกงปกตินะครับ ตอนขึ้นมานะครับผมยอมรับเลยแบบ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยมากเลย แต่พอ แต่พอ มาได้เห็ดมาเจอดงเห็ดนะครับมันหายเหนื่อยขึ้นมาทันทีเลยไม่รู้ว่าความเหนื่อยที่มีมานะ มันหายไปไหนนะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วเขาปิดป่านะครับ แต่ที่เรามาตรงที่เรามาเนี่ยคือไม่ใช่จุดที่เขาปิดนะครับ มันเป็นภูเขาเล็กๆ อยู่ใกล้ๆไร่ข้าวโพดไร่มันไร่อ้อยเขานะครับ มันเป็นเขาเล็กๆเขาไม่ได้ปิดเขาไม่ได้หวงนะครับ ตรงไหนที่เขาหวงเขามีป้ายบอกระบุบอกไว้เลย แต่ตรงนี้ เขาไม่ได้หวงนะครับ มีแต่ยุงนะครับหวงผมตลอดเลยเนี่ย อุปสรรคนะครับในการเดินป่าเนี่ย ยุงเยอะครับ เนี่ย ตอมหูตอมตาเลยครับ รู้ไหมครับทำไมยุงชอบตอมตา ถ้ามันตอมใจมันก็ตายครับ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
มาดูกันครับเนี่ยมาดูเห็ดดีกว่ามา อ่ะตากล้องมาเดินมาเออมาเลยครับมาเลย นี่ดูเห็ดนี่นี่ดูเห็ดดูของจริงครับเนี่ย ดูสิครับเนี่ยมันเกิดอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ก็มีดูสิเนี่ย เนี่ยโอ้โห เนี่ยตากล้องซูมมาทางนู้นหน่อยอ่านะครับนั่นแหละนั่นแหละ อ่ะโอเคครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แบบนี้จะเป็นเห็ดมีพิษนะครับ กินไม่ได้ ไม่ใช่ว่าผมเก่งหรอกครับเมื่อวานผมก็เข้าไปดูใน YouTube นี่แหละไปศึกษาก่อนจะขึ้นมาบนเขานะครับ เขาจะมีลักษณะแบบเนี้ยเนี่ย อ่า ลำต้นแล้วก็ ตรงคอเขาก็จะมีร่มอีกชั้นนึงข้างล่าง ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเห็ดอะไรหรอกนะ และสีผิวของเขา ลองไปดูนะครับใน YouTube ลองไปค้นหาดูเนาะ แต่ผมอธิบายไปแบบไม่ถูกมันก็จะไม่ดี แต่ผมเห็นเป็นลักษณะแบบนี้แหละที่เขาให้ดูนะครับ เป็นนัก วิชาการผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องเห็ดมีพิษนี่แหละครับ ผมไปดูมาแล้ว แบบนี้กินไม่ได้นะ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเห็ดไหนที่เราไม่เคยกินก็อย่าเอามากินเลยนะครับ เราไม่เคยกิน แม้บางพื้นที่อาจจะบอกว่ามันกินได้มันกินได้นะครับ แต่เราไม่เคยเราก็อย่าไปเสี่ยงมันเลย มากินในที่เราเคยกินดีกว่า วันนี้ก็ได้ ของกลับไปสองอย่างนะครับมีกระชายกับเห็ด นี่ไงครับ ผลประกอบการสำหรับวันนี้นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นเห็ดไผ่ ไอ้ถุงอย่างใหญ่เลย นี่ก็จะเป็น เห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนหลวง นี่แหละครับ นี่ก็ไม่ได้ไม่ใช่น้อยแล้วครับ ประมาณสองโลได้ นู่นก็ประมาณเกือบสองแล้วครับ แล้วก็จะมีกระชายนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะครับ ถ้าใครเลื่อนผ่านมาแล้วมาเจอคลิปผม แล้วเห็นเป็นคลิปแรกนะครับ ชอบถูกใจแนวบ้านๆแบบนี้นะครับ การทำมาหากินแบบนี้ ฝากนะครับ ฝากกดติดตาม อีกสักช่องนะครับ นะครับ จะได้เห็นคลิปแบบนี้เรื่อยๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย กดปุ๊บมันจะมีคำว่าทั้งหมดอยู่ข้างบน กดทั้งหมดเลยครับ แล้วจะเห็นคลิปของอิชิตันบ้านทุ่ง ทุกคลิปที่ลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ